สวัสดีจ้าพี่น้องมาจ้า มากินอาหารเที่ยงกับป้ากวางนะคะ วันนี้มีส้มตำปลาร้าเนาะค่ะเนาะส้มตำปลาร้าแล้วก็มีทีเด็ดนี่จ้า ทั้งตัวเลย ไก่อบหม้อลมนี่จ้ะทั้งสองฝั่งเนาะ ไก่อบหม้อลม นะคะโอ้โหแซ่บๆจ้ะแซ่บๆมาค่ะส้มตำเด้อจ้ะเด้อ อืม อยากกินแซ่บๆค่ะวันหยุดนะจ๊ะเนาะ อืม ผักก็มีนี่นะคะ ต้นโอฝรั่ง ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะล้างทางกอเลยจ้ะเออ อันเนี้ยเอามาปั่นเป็นเครื่องดื่มเป็นน้ำดื่มได้นะคะ สรรพคุณเยอะแยะมาก อืม อืม กรอบ อืม ควันหุยๆเลยพี่น้องเอ้ย มาจ้ามา อืม ร้อนๆค่ะ อืม ส้มตำไก่ย่างเนาะค่ะเนาะมันเข้ากันเนาะจ้ะเนาะ อืม เอ็นไก่เนาะค่ะเนาะอยู่ตรงข้อต่อ อืม แซ่บ ตำส้มตำผสมแครอทเนาะจ้ะเนาะ อยู่ต่างแดนนี่สังเกตไหมคะคนที่อยู่ต่างแดนเนี่ยจะชอบกินส้มตำเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าส้มตำอะมะละกอมันหายากจ้ะพี่น้อง แต่ก็แพงนะคะ แพงมากนะส้มตำเนี่ยจานหนึ่งจานหนึ่งเนี่ยคิดเป็นเงินไทยก็หลายบาทอยู่นะคะ ถ้าเราหามะละกอไม่ได้ เราก็จะเอาแครอทเนาะค่ะมาตำเนาะ หนังมันแซ่บเนาะค่ะ เครื่องปรุงมันอยู่ตรงหนังเยอะเนาะ มักเครื่องปรุงแล้วก็เอาไปอบหม้อลมเนาะค่ะ ร้อยแปดสิบองศา ด้านหน้ายี่สิบนาที แล้วก็พลิกกลับอีกยี่สิบนาทีเนาะค่ะเนาะ หม้ออบลมร้อนเนี่ยมันดีอย่าง มันไม่ค่อย มันไม่ค่อย มันไม่อมน้ำมันเนาะจ้ะพี่น้อง ถ้าเราเลี่ยงน้ำมันเลี่ยงไขมันเนี่ยซื้อหม้ออบลมร้อนมาทิ้งไว้ที่บ้านนะคะ อบได้ทุก เมนูค่ะ เมนูทอดทอดเมนูแบบอบๆย่างๆเนี่ยขอชโลมน้ำมันนิดหน่อยให้มันแบบว่า ให้มันเอ่อ เวลาที่อบอบอบลมหม้อลมไฟเนาะค่ะ ใช้น้ำมันทาๆนิดหน่อยมันก็จะสวยแล้วมันก็จะมีแบบน้ำมันเลื่อมๆนิดนึงเนาะค่ะแต่จะน้ำมันไม่เยอะเหมือนทอดเนาะจะเนาะทอดน้ำมันมันเยอะ อืมจ้ะ เนื้อล้วนๆ แต่ก่อนพ่อขายไก่ย่าง ไก่ย่างจักราชเนาะค่ะเนาะพ่อขายแล้วทีนี้พ่อเขาก็ปรุงเครื่องเนาะป้ากวางก็ดูนะคะว่าพ่อใส่อะไรบ้างรสชาติจะได้ออกมาใกล้เคียงไก่ย่างจักราชเนาะค่ะนี่เลยจ้ะ รสชาติเดียวกันจ้ะ อืม แรดิช เนื้อโอะโยะแกเอ้ย แซ่บคัก อืม อืม สุกทั้งข้างในข้างนอกเลยเอ้ย ปีก กุนช่ายฝรั่งนี่ กุนช่ายฝรั่ง กินดีค่ะเอ้ยกรอบ หอม ฉันชอบกินหนังมันค่ะเอ้ย หนังมันเนี่ยเข้มข้นกว่าเนื้อ เพราะว่าเครื่องปรุงมันจะอยู่ส่วนหนังเยอะเนาะ อืม แซ่บ อืม ไก่มดครึ่งซีก อีกซีกหนึ่งเดี๋ยวจงไว้ให้พ่อใหญ่ทอมมี่เนาะจ้ะเนาะ <laughs> พ่อใหญ่ทอมมี่ก็ชอบกินคือกันค่ะ วันนี้ไปแล้วเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีจ้า